สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ะ วนไปอยู่ในบ้านนี่แหล้วเนาะพี่น้องอืม เป็นไดเนาะจ้ะสบายดีกันสุคนบ่เนาะจ้ะ บักโคโรนามันไปหาทั่วหน้าทั่วตาแล้ว เป็นไดเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นไดกะระวังกันเอาแล้วเนาะจ้าเนาะเฮ็ดจังไดได้ มันเก่งค่ะบักโคโรนาเพราะปันว่าดาราฮอลลีวูดเนาะพี่น้องผู้ใดก็ถามหาแตะมันเว้าแตะฮอดตั้งแต่มันแต่ละมื้อแต่ละวันนี่เนาะพี่น้อง ใช่ไหมมันเก่งคักมันโด่งดังคักพี่น้องบักโคโรนานี่ วีซ่าประเทศใดมันก็ผ่านเบิดข่อยก็งึดมันคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องหยังสู่ฟังติพี่น้อง สิมาเว้าให้ฟังว่า สิมาตอบปัญหาเนาะพี่น้องเนาะเออเขาเจ้าถามมาทางหลังบ้านว่าผู้หญิงอายุเยอะ สามารถ หาผัวฝรั่งได้ไหมเออ วันนี้ก็สิมาตอบคำถามเนาะพี่น้อง ว่าคนอายุหลายผู้หญิงที่มีอายุหลายสามารถหาผัวฝรั่งได้บ่ข่อยก็สิมาตอบเนาะพี่น้องได้พี่น้อง ตอบคำเดียวสั้นๆว่าได้เพราะหยังเพราะว่าฝรั่งเขาบ่แม่นว่า เขาสิมักตั้งแต่คนอายุน้อยพี่น้องอืมคนบางคนเขาเจ้าบางคนฝรั่งอายุน้อยก็มัก ผู้หญิงอายุหลายจังซี้พี่น้องอืม มันก็บ่บ่แน่นอนเสมอไปว่าฝรั่งเขาสิตั้งมาตรฐานว่า มักตั้งแต่คนอายุน้อยมันบ่แม่นพี่น้องอืม คนอายุหลาย ก็สามารถหาผัวฝรั่งได้คือกันพี่น้อง ผู้ใดฝรั่งเขาเจ้าคนใดมีอายุพี่น้องเขาเจ้าก็อยากได้คนมีอายุแน่คือกันพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าอยากได้คนมีอายุมาแบบว่าเออบ่แม่นว่าแต่แต่เรื่องเดียวเนาะพี่น้องแบบว่าเอาอยากเอามาอยู่นำกันเป็นหมู่กันยามเฒ่ายามแก่เป็นหมู่กันเบิ่งแลกันยามเฒ่าน่ะแม่พี่น้องอืมเป็นหมู่ปากหมู่เว้าดูแลกันยามเฒ่าพี่น้องฝรั่งเขาก็คิดจังซี่คือเฮานั่นล่ะพี่น้องอืม บ่ว่าคิดแต่เฮาเขาก็คิดคือกันพี่น้องฝรั่งอืม หาได้พี่น้องข้อยสิบอกเด้อ คนอายุหลายบ่ต้องคิดว่าโอ้ยกูเฒ่าแล้ว กูไปหาบ่ได้ดอกฝรั่งฝรั่งไสสิมาเอากูอย่าไปคิดหม้องนี้พี่น้องบ่ต้องไปคิดเลยพี่น้องมันบ่แม่นพี่น้องอืม ฝรั่งเขาก็มักคือกันพี่น้องคนอายุน้อยอายุหลายเขาบ่ตั้งมาตรฐานพี่น้องเขาเอาเบิดเขามักเบิดพี่น้องอืม อยู่ที่เฮาว่า เฮาสิเว้าภาษาได้บ่พี่น้องเฮาสิใจกล้าบ่พี่น้องอืมหม้องนี้ล่ะพี่น้องจุดสำคัญของมัน จั่งใดก็ขอขอให้ได้ภาษาจักหน่อยแหน่เด้อจ้าผู้ใดอยากมาย่างสายฝอเนาะจ้าเนาะ ขอให้ได้ขั้นพื้นฐานจักหน่อยแหน่พี่น้องอืมคันสิมาย่างสายฝออีหลีพี่น้อง ให้ได้ขั้นพื้นฐานทักทายได้สามารถตอบโต้กับเขาได้แน่นิดๆหน่อยๆ เนาะพี่น้องคันเฮาบ่ได้เลย กะ I am มืดตึ๊บเนาะพี่น้องคันคันบ่ได้จักหน่อยเลยเนาะพี่น้องเนาะภาษานี่พี่น้องมันมันสำคัญมากๆเลยเด้พี่น้องผู้ใดสิมาย่างสายฝอคิดว่าสิมาย่างสายฝอแล้วบ่ได้ภาษานี่มันมันมันยากยากมากๆเลยพี่น้องเลี้ยวเห็นหนทางยากบักอย่างคักเลยพี่น้อง นอกจากผู้ใดบุญล้นทับอีหลีล่ะพี่น้องอืม ก็จังค่อยสิได้แต่ว่ากะ ร้อยคนก็คือสิมีบ่ผู้หนึ่งบุบุพี่น้อง มาบุญล้นทับแบบนี้อีหลีพี่น้องอืม จังไรทั้งนี้ทั้งนั้นกะ ขอให้ได้ภาษาพี่น้อง อืม ให้ได้ภาษาจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นพื้นฐาน สมัยนี้มันง่ายอยู่ดอกพี่น้องหนังสอกหนังสือก็มีให้เฮาอ่าน อืม อ่านเอาบัดเฮาคิดว่าเฮาสิมาคบมันนั่นอีหลี เดี๋ยวมันก็ศึกษากันไปเดี๋ยวมันก็ ก็ทยอยหูไปเรื่อยๆดอกพี่น้อง แต่ว่าเฮาเฮาต้องศึกษาเด้อพี่น้องเว้าเรื่องภาษานี่มัน สำคัญบางอย่างคักเด้อพี่น้อง อืม แล้วอีกอย่างคนอายุหลายนี่ สมองก็สิบ่ไวคือจังหัวเด็กน้อยเนาะพี่น้องความ เพราะว่าเฮานี่มันเฒ่าแล้วสมองเฮามันบ่ไปแล้วเนาะพี่น้องมันก็สิความจำบ่ดีเท่าเด็กน้อยแม่นบ่พี่น้องอืมเพราะว่าเฮามันเฒ่าแล้วก็ พยายามบ่พี่น้องคิดซะว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นคิดจังซี่พี่น้องอืมแต่ข่อยก็หามาหายามเฒ่าคือกันล่ะพี่น้องอืม คนเฮาเนาะพี่น้อง อย่าไปถอยพี่น้องสู้พี่น้องสู้สู้จนฮอด จนจนฮอดหยดสุดท้ายพุ่นล่ะพี่น้องเอาไปสู้สู้จนว่าพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยเฮาสู้บ่ไหวแล้วเฮาจังเออถอยกลับขึ้นมาตั้งหลักใหม่พี่น้องอืม ตั้งหลักได้แล้วกลับขึ้นไปใหม่อีกพี่น้องไปสู้ต่อไปอีกพี่น้องคิดซะว่าบ่มีแต่เฮาพี่น้องผู้อื่นเขาก็ไปหาคือกันผู้ใดอื่นเขาก็สู้คือกันอืมเป็นหยังคือยังอยากไปหาผัวฝรั่งมาติพี่น้อง คนเฮาเนาะพี่น้องเออก็มีตั้งแต่ส่วนมากก็มีตั้งแต่ผิดหวังมา ชีวิตหลักพังเพมากับคนไทยเนาะพี่น้องอืม บางคนก็เปิดอิ่มเบื่อหน่ายบ่อยากได้อีกผัวไทยอืมอยากไปเปลี่ยนเออหาผัวฝรั่งเบิ่งกันนะ เออแบบผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะพี่น้องคนบ้านเฮาเพิ่นก็ถือปลูกฝังมาว่า ฝรั่งมันต้องรวยเออได้ฝรั่งแล้วมันสิรวยจังซั่นจังซี่เนาะพี่น้องแต่ว่าข้อนี้ มันบ่แน่นอนดอกพี่น้อง ข่อยคิดว่าในความในความคิดของข่อยนะอยู่ในระดับปานกลางพี่น้อง ฝรั่งก็มีทั้งทุกข์มีทั้งรวยล่ะพี่น้องพูดถึงว่าเนาะเออแต่ว่า สิไปเปรียบใส่คนไทยก็ ก็อาจสิดีกว่าคนไทยแน่หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง ข่อยในความคิดของข่อยนะพี่น้องสำหรับข่อยประสบการณ์ของข่อยว่า ข่อยได้ผัวฝรั่งกับข่อยได้ผัวไทยอันใดดีประสบการณ์ของข่อยข่อยว่าข่อยได้ผัวฝรั่งข่อยดีกว่าพี่น้องอืม เพราะว่า มันแตกต่างกันหลายอันหลายอย่างเนาะพี่น้องอืมชีวิตของข่อยข่อยก็ลำบากมาคักมาแน่พี่น้องเอ้ยข่อยสู้ชีวิตมาคักมาแน่สู้ชีวิตมาผู้เดียวพี่น้องเลี้ยงลูกมาผู้เดียวพี่น้องเลิกกันกับผัวคนไทยตั้งแต่ลูกน้อยๆซ้ำมาลูกอยู่ในท้องก็ว่าได้พี่น้องแล้วก็เลิกกันไปเลยพี่น้อง ข่อยก็สู้ชีวิตอยู่อู้ยเป็นหลายปีพี่น้องจนกว่าว่าลูกข่อยอายุได้สิบ สิบสามปีหรือสิบสี่ปีพุ่นเด้อพี่น้องข่อยเลี้ยงลูกข่อยน้อยๆมาผู้เดียวเนี่ยพี่น้องจนลูกข่อยอายุสิบสาม สิบสี่ปีพี่น้องข่อยยังข่อยมาหา ย่างทางสายฝอพี่น้องอืม ข่อยก็เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าผู้ใดที่ว่ามีอายุหลายเออกำลังย่างทางสายฝอบ่ต้องท้อพี่น้องสู้พี่น้องสู้ คิดว่าสู้อย่างเดียวพี่น้องอืมสู้บ่ไหวจังถอยพี่น้อง มาเห็นอยู่หม่องอยู่หลักอยู่แหล่งมาแล้วบ่แม่นบ่แม่นมีแต่เฮาพี่น้อง คนมีอายุเขามาหากันน่ะพี่น้องอืมผู้ใดก็ขวนขวายผู้ใดก็หาเนาะพี่น้องเออคิดว่า อยากสบายมือมือข้างหน้าเนาะพี่น้องเข้าใจความรู้สึกของเขาเจ้าแต่ละคนพี่น้องที่ว่าเขาเจ้ามาย่างสายฝอเนาะพี่น้องแต่ละคนก็มีแต่ชีวิตอกหักพังเพมาทั้งนั้นล่ะเนาะพี่น้องจังเฮาจังค่อยมาคิดว่าสิมาย่างสายนี่แม่นบ่พี่น้องอืม มัน จนปัญญามันสุดมองไปแล้วมันเถาะพี่น้องก็เลยเออตัดสินใจหาผัวฝรั่งแม่นบ่พี่น้องอืม แต่ยินแต่เขาเจ้าว่าผัวฝรั่งเออผู้ใดเขาเจ้าได้ผัวฝรั่งเขาเจ้าคือดีแท้แต่ไปหันมานี่เที่ยวหันมานี่ มันก็แม่นอีหลีพี่น้องได้ผัวไทยข่อยบ่เคยได้ไปเที่ยวหันเที่ยวนี่พี่น้องได้ผัวฝรั่งข่อยได้ไปเที่ยวหันเที่ยวนี่เออมันก็แม่นคือคำเขาเจ้าเว้าเนาะพี่น้องเออสำหรับข่อยมุมมองของข่อยข่อยก็ว่าดีพี่น้อง ดีสำหรับข่อยพี่น้องข่อยว่า จากชีวิตข่อยที่ข่อยผ่านๆมาเนาะพี่น้องอืมสิมาเปรียบใส่กันว่าระหว่างผัวข่อยคนไทยกับผัวข่อยกับข่อยได้ผัวฝรั่งมันแตกต่างกันบ่ชีวิตของข่อยมันแตกต่างพี่น้องอืม ถามว่ารวยขึ้นบ่ข่อยก็บ่ได้รวยบ่ได้รวยขึ้นบ่ได้หยังพี่น้องก็พอได้กินได้อยากแต่ว่าก็ ก็ชีวิตข่อยมันก็ดีขึ้นแต่ก็ก็แตะก่อนแต่ข่อยได้ผัวไทยน่ะแม่พี่น้องอืม อันละข่อยก็อยากมาเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ยบ่ว่าผู้เฒ่าผู้หนุ่มผู้หยังที่กำลังย่างสายฝอพี่น้องสู้สู้อยากได้หยังคือเสกสรรเพิ่นเว้าพี่น้องต้องลงมือเฮ็ดพี่น้องเอออาจารย์เสกสรรเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะคือเฮาสิล่ะพี่น้องเฮาสิเฮ็ด YouTube เฮาก็อยากเฮ็ดเฮาก็ต้องลงมือเฮ็ดพี่น้องอืม เฮาต้องขยันคือเพิ่นว่าล่ะเนาะพี่น้องขยันปลูกบ้านอืมคือเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง จังซี่ล่ะพี่น้องข้อยก็อยากมาบอกอยากมาเว้าอยากมา ไขข้อ ไขปัญหาให้เนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าเพิ่นถามมาทางหลังบ้านเนาะพี่น้องอืม มีอายุหลายๆไปหาผัวฝรั่งได้บ่อืมเพิ่นก็ถามเพิ่นก็ยังมาเนาะพี่น้องข้อยก็สิมาตอบให้เพิ่นหม้องนี้ล่ะพี่น้องว่าได้เด้อพี่น้องเอ้ยพวกเจ้าจะไปคิดไปอย่าไปท้อว่าพวกโอ้กูเฒ่าแล้วกูไปเอากูไปหาบ่ได้ดอกฝรั่งมันบ่เอากูดอกอย่าไปคิดพี่น้องอืม ห้าสิบหกสิบเขาเจ้าก็ยังหากันพี่น้องเขาเจ้าก็ยังได้มีถมถือพี่น้องอืมฝรั่งเฒ่าเขาเจ้าก็อยากได้คนเฒ่าคือกันล่ะพี่น้องมาเบิ่งมาแลกันยามเฒ่าจังซี่แม่พี่น้องอืมความคิดของเขาก็คือสิบ่ได้แตกต่างกันกับเฮาดอกแม่นบ่พี่น้องฝรั่งเนาะ เขาก็สิบั้นปลายชีวิตของเขาเขาก็คิดว่าเอออยากเอามาเบิ่งกันดูแลกันเป็นหมู่ปากหมู่เว้ากันยามเฒ่ายามแก่แค่นั้นล่ะพี่น้องเขาบ่ได้ไปคิดเรื่องอื่นดอกพี่น้องฝรั่งคนที่ว่าคนที่เขาเฒ่าๆคนที่เขามีอายุคนที่เขาต้องการคนมีผู้หญิงมีอายุนะพี่น้องอืมเขาต้องการมาดูแลมา take care กันยามเฒ่ายามแก่แค่นั้นล่ะพี่น้องเขาบ่ได้คิดเรื่องอื่นเรื่องบนโต๊ะบนเตียงหยังบ่ต้องไปคิดดอกพี่น้องบางคนก็ว่าโอ้ย ไปเอาผัวฝรั่ง เออมันเลี้ยงบนเตียงมันหลายจังสั่นจังซี่บ่ต้องไปคิดเด้อพี่น้องหม่องนี่พวกเจ้าตัดออกไปเลยเด้อพี่น้องฝรั่งกับคนไทยมันบ่ได้แตกต่างกันดอกพี่น้องเห็นว่านี่ฝรั่งเขาก็คือกันล่ะพี่น้องกับคนไทยอืมความคิดความนั่นของเขาอืมต้องได้มาเห็นได้มาฮู้ได้มาอยู่ได้มาเบิ่งพี่น้องจังค่อยสิฮู้พวกเจ้าจังค่อยสิตอบโจทย์ปัญหาของพวกเจ้าได้พี่น้องว่ามันเป็นจังใดเด้อพี่น้องอืมจังไดก่อนสิเอาก็ให้เบิ่งกันดีๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อคือยังข่อยบอกมาหลายๆคลิปพี่น้องให้เบิ่งกันดีๆศึกษากันดีๆพี่น้องเอ้ยฝรั่งมันก็มีทั้งดีมีทั้งบ่ดีเนาะพี่น้องอืมให้เบิ่งกันคักๆผู้อื่นไปตัดสินใจให้พวกเจ้าบ่ได้ดอกพี่น้องมีพวกเจ้าสองคนคุยกันเท่านั้นพี่น้องที่บ่ที่ว่าพวกเจ้าสิฮู้นำกันตื้นลึกหนาบางซึ่งกันและกันคนสองคนพี่น้องผู้อื่นบ่สามารถที่มาตัดสินใจให้พวกเจ้าได้พี่น้องว่าผู้ชายผู้นี้ดีบ่ผู้หญิงผู้นี้ดีบ่บ่มีพี่น้องบ่มีผู้ใดมาตัดสินใจให้ได้มีพวกเจ้าพี่น้องสองคนที่ฮู้กันแม่นบ่พี่น้องเพราะพวกเจ้าคบกันคุยกันแม่นพี่น้องอืมจะให้ผู้อื่นไปตัดสินให้พี่น้องตัดสินด้วยใจเจ้าของเองพี่น้องอืมว่าเขาดีบ่ดีอืมเป็นจั่งใดกูสิเอากูสิไปหน้าเฮ้กูสิถอยหลังกูสิไปต่อเฮ้กูสิพอส่ำนี้ก็อยู่ที่เจ้าเองพี่น้องเอ้ยอยู่ที่พวกเจ้าการตัดสินใจของพวกเจ้าเองว่าพวกเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดสิไปหน้าสิมาหลังเนาะพี่น้องจั่งใดก็ขอฝากไว้ในเด้อจ้าเด้อโอเคเด้อจ้าจั่งใดก็กดติดตามให้เด้อจ้าเด้อฝากกดติดตามกด Subscribe ใบบักกดให้เด้อจ้าเด้อมีหยังอยากฮู้อีกอะเขียนมาถามเด้อจ้าเด้ออันใดตอบได้ก็สิตอบเด้อจ้าเด้ออันใดตอบบ่ได้ก็สิบ่ตอบเนาะจ้าเนาะอันใดเหลือบาปก็แรงก็สิตอบบ่ได้ก็สิตอบได้แต่ในส่วนอยู่อิตาลีเด้อจ้าเด้ออันของประเทศอื่นข้อยก็ตอบบ่ได้เด้อพี่น้องเพราะข้อยบ่เคยไปอยู่เนาะจ้าเนาะคือยังข้อยเคยเคยบอกมาหลายๆคลิปแบบพี่น้องเรื่องแบบนี้เออข้อยก็เออสามารถตอบได้ข้อยก็สิตอบให้เนาะจ้าเนาะโอเคเด้อจ้าคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะคลิปนี้มันยาวแล้วจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าบ๊ายบาย